สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่ น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้คุณติดตามรับฟังกันนะครับ ลิงก์อยู่ล่างทั้ง3ลิงก์นะครับเรามากันที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทาง chelsea นะฮะ ซึ่งตามรายงานจากดิแอตแลนติกเนี่ยนะครับนักข่าวคนดังอย่างเดวิดออสตีนนะครับได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่า chelsea เนี่ยแสดงความสนใจในการคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดซูเปอร์สตาร์ ของ Manchester United นะครับเดวิดออสตีนเนี่ยเปิดเผยว่าทอสโบลี่เจ้าของทีมคนใหม่ของทาง chelsea เนี่ยมีโอกาสพูดคุยกับโฮเก้เมนเดสครับซึ่งเป็นเอเย่นส่วนตัวทางพี่โดเรานี่แหละเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีไอเดียเรื่องของการดึงนักเตะรายนี้นะครับหรือว่ามีไอเดียในเรื่องของการพูดคุยหัวข้อพูดคุยเกี่ยวกับความสนใจในการดึงนักเตะรายนี้เข้ามาสู่ทีม chelsea อีกด้วยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะครับในเรื่องของการที่ chelsea เนี่ยจะจริงจังกับดีลของคริสเตียโนโรนัลโดหรือเปล่านะครับ ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับก็ออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับออกมาพูดถึงเกี่ยวกับกระแสข่าวที่โรนัลโดเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับทาง chelsea นะครับโรมาโน่เนี่ยบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ยังคงชัดเจนนะครับซึ่งทาง Manchester United เนี่ยไม่มีความต้องการที่จะปล่อยโรนัลโดออกจากทีมด้วยนะครับแม้ว่าตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้ยังเปิดอีกหลายสัปดาห์พอสมควรครับแต่ว่าทางด้านของเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูเนี่ยนะครับต้องการเก็บโรนัลโดเอาไว้ใช้งานกับทีมต่อไปนะครับแล้วก็มองว่าโรนัลโดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ในช่วงซีซั่นใหม่ของเขาด้วยนะครับนี่ก็คือการยืนยันจากโรมาโน่อีกส่วนหนึ่งนะครับ ทางด้านไซมอนสโตนนะครับนักข่าวคนดังของ BBC แล้วก็เป็นนักข่าวของสายแมนยู tier หนึ่งนะครับออกมาคอนเฟิร์มนะครับว่าโอเคแหละเราทราบกันดีว่าเจ้าของทีมคนใหม่ของทาง chelsea เนี่ยได้มีการประชุมกับจอร์จเมนเดสจริงนะครับแต่ว่าก็เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับนักเตะ ชั้นนำคนอื่นๆด้วยนะครับซึ่งแมนยูยืนยันชัดเจนนะครับว่าโรนัลโดเนี่ยไม่ได้มีไว้ขายนะครับนี่คือการคอนเฟิร์มจากสายแมนยูที่มันชัดเจนว่าถึงแม้ว่าจะมีข่าวแต่ว่าการที่โรนัลโดจะย้ายไป chelsea เนี่ยก็ไม่น่าจะใช่ความจริงนะครับส่วนข้อมูลกระแสอื่นๆจากมิลเลอร์กันบ้างนะครับมิลเลอร์เนี่ยก็เป็นสื่ออังกฤษครับได้มีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูได้บอกคริสเตียโนโรนัลโดแล้วนะครับว่าในช่วงซัมเมอร์นี้เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้มีไว้ขายนะครับก็คือไม่ต้องการปล่อยออกจากทีมนั่นเองนะครับแมนยูเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะครับที่มันมีการรายงานกันออกมาว่า เจ้าของทีมคนใหม่ของทาง chelsea เนี่ยมีการพูดคุยกับทางจอร์จเมนเดสเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมโยงกับโรนัลโดด้วยนะครับแหล่งข่าวเนี่ยนะครับมีการระบุเพิ่มเติมอีกนะครับว่าแมนยูเนี่ยได้ระบุชัดเจนกับโรนัลโดไปแล้วนะครับว่าโรนัลโดเนี่ยจะไม่ไปไหนนะครับสโมสรไม่มีนโยบายในเรื่องของการขายโรนัลโดเทนฮากเองก็มองว่าในช่วงซีซั่นหน้าเนี่ยนะครับเขาต้องการเก็บโรนัลโดไว้ใช้งานเองต่อไปนะครับแล้วก็มีการคาดหวังมีความต้องการจากโรนัลโดค่อนข้างสูงมากอ่ะก็เรื่องของโรนัลโดประมาณนี้นะครับก็น่าจะเคลียร์กันทั้งกระแสข่าวระดับกลางๆของอังกฤษแล้วก็กระแสข่าวจากระดับสูงๆของทางอังกฤษเนี่ยก็ confirm เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าโรนัลโดจะไม่ย้ายอย่างแน่นอนนะครับขณะที่กระแสข่าวเรื่องของดีซันโดรมาติเนสเนี่ยนะครับ มีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยได้มีการพูดคุยกับตัวแทนของลีซันโดรมาติเนสจริงนะครับแนวรับของทางอาแจกนะครับแล้วก็ได้รับการแจ้งว่าค่าตัวของนักเตะรายนี้น่าจะอยู่ประมาณ42ล้านปอนด์ได้นะครับ มาติเนสเนี่ยมีความสนใจที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแต่ว่าติดปัญหาตรงที่ว่าอาแจกเนี่ยนะฮะก็อาจจะไม่อยากปล่อยสักเท่าไหร่เพราะว่ามีการปล่อยนักเตะตัวหลักหลายรายออกไปแล้วก่อนหน้านั้นนะครับทำให้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องยากกันไปนะครับต้องคุยเยอะหน่อยพอสมควรนะครับทางด้านเทนฮากเนี่ยก็รู้สึกว่าความสามารถคุณภาพของทางริซันโดรมาติเนสเนี่ยสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับ Manchester United ได้นะครับซึ่งนักเตะรายนี้สามารถเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายรวมถึงมิดฟิลด์ตัวรับได้อีกด้วยนะครับค่อนข้างที่จะหลากหลายซื้อคนเดียวเนี่ยเหมือนกับได้3ตำแหน่งเลยนะฮะ ในขณะเดียวกันครับในรายของคริสเตียนนิวเอริกเซนเนี่ยก็กำลังคิดหนักอยู่นะครับซึ่งแนวโน้มเนี่ย มีโอกาสที่เอริกเซนเนี่ยจะต่อสัญญากับทางเบรนท์ฟอร์ดต่อไปนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจเกี่ยวกับการย้ายมาร่วมทีม Manchester United นะครับส่วนทางด้านเอริกเทนฮากเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจไม่ใช่น้อยนะครับเนื่องจากว่าทีมเนี่ยยังไม่สามารถเสริมทัพนักเตะรายใหม่เข้ามาได้เลยนะครับหลังจากที่มีการไปนักเตะหลายรายอย่างเช่นป๊อกบาฮวนมาต้ามาติดลินกัดเป็นต้นเนี่ยนะฮะออกไปเยอะแต่ว่านักเตะรายใหม่ยังไม่ได้สักคนเนี่ยซึ่งก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่เทนฮากเนี่ยจะแปลกใจแล้วก็ตกใจเป็นพิเศษนะครับในการทำงานของสโมสรแมนยูเรานะครับจริงๆเป็นมานานแล้วนะครับนะเทนฮากเพิ่งมาเจอก็อาจจะตกใจเป็นพิเศษนะครับนอกจากนี้ครับมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเรื่องของการซ้อมสัปดาห์แรกเนี่ยนะครับมีรายงานกันออกมาว่าเทนฮากเนี่ยได้มีการสั่งปรับสนามหญ้าในสนามฝึกซ้อมให้กับลูกทีมนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยตามรายงานจากมิลเลอร์ครับมีการรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับทีมเนี่ยว่าเทนฮากเนี่ยซึ่งตอนนี้กำลังเตรียมรูปแบบการซ้อมต่างๆรอต้อนรับกลุ่มนักเตะกลุ่มแรกที่จะเข้ามารายงานตัวเนี่ยคือการปรับปรุงสนามหญ้าที่สนามซ้อมให้ มันดียิ่งขึ้นเทนฮากเนี่ยสั่งให้ทีมงานเนี่ยตัดแต่งหญ้าในสนามซ้อมให้มีความสูงราวๆ15 มิลลิเมตรนะครับแบบพอดิบพอดีเลยนะฮะโดยมีสาเหตุเนี่ยก็คือเทนฮากเนี่ยอยากปรับให้ระดับความเร็วของการผ่านบอลของทางนักเตะเนี่ยให้มากกว่าเดิมนะครับตามที่ตัวเองเนี่ยต้องการนะนอกจากนี้ครับเทนฮากเนี่ยจะจัดการประเมินระดับความฟิตของลูกทีมของตนก่อนในช่วงการฝึกซ้อม2วันแรกนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเทนฮากเนี่ยมีแผนว่าต้องการเพิ่มความฟิตของทางนักเตะผ่านการฝึกซ้อมมากกว่าที่จะมาถึงแล้วเนี่ยออกกำลังกายแบบหนักไปเลยนะฮะแล้วก็ที่มันน่าสนใจมากกว่านั้นเนี่ยก็คือทางเทนฮากเนี่ยยังมีแผนเพิ่มสปิริตภายในทีมด้วยครับแล้วก็ในห้องแต่งตัวนั่นแหละที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยแมนยูก็มีเรื่องของภายในห้องแต่งตัวที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับโดยมีการวางแผนให้ทุกคนเนี่ยรับประทานอาหารร่วมกันนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมด้วยกันหลังจากฝึกซ้อมเสร็จนะครับ ซึ่งวิธีดังกล่าวเนี่ยถูกมองว่าก็ไม่ต่างจากตอนที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยคุมทัพอยู่นะครับนะแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆลบมันออกไปในเรื่องของวิธีการทำงานแบบนี้นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนักเตะเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้นะครับว่าจะรับประทานอาหารกับทีมงานผู้ฝึกสอนหรือเปล่านะครับหรือว่าภายในสโมสรหรือเปล่านะครับโดยมีบางส่วนเนี่ยก็ซ้อมเสร็จแล้วก็แยกตัวกลับบ้านไปเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับตามรายงานล่าสุดเนี่ยก็อย่างที่บอกกันไปครับว่าแมนยูเนี่ยเอาโปรเจกต์แบบนี้กลับมาใช้งานอีกครั้งนะครับก็คือเทนฮากเนี่ยมีแผนว่า ซ้อมเสร็จคุณต้องมารับประทานอาหารกันก่อนนะครับมาอยู่ร่วมกันก่อนนะครับซึ่งทางเทนฮากเนี่ยก็อยากให้มีการกระชับความสัมพันธ์นั่นแหละนะครับโดยเชื่อกันว่าเทนฮากเนี่ยพยายามที่จะปรับบรรยากาศในห้องแต่งตัวนะครับให้มันกลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดบรรยากาศในห้องแต่งตัวมันเละเหมือนเดิมเนี่ยนะครับการฝึกซ้อมแล้วก็วิธีการเล่นต่างๆเนี่ยนักเตะก็ไม่เอาอยู่ดีนะครับมันก็จะเป็นแบบวนลูปเดิมเหมือนกับซีซั่นที่มันผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการวางรากฐานใหม่หมดก่อนนะครับตั้งแต่เริ่มต้นใหม่หมดเลยนะฮะอันนี้คือความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับที่เอามาฝากกันส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับเฟรงกี้ เดยองนะครับก็มีรายงานกันออกมาเพิ่มเติมนะครับล่าสุดมีรายงานออกมาว่าแมนยูเนี่ยก็ใกล้ที่จะเซ็นสัญญาเฟรงกี้ เดยองแล้วนะครับซึ่งช่องว่างระหว่างบาร์เซโลน่ากับแมนยูในเรื่องของการคุยเกี่ยวกับเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยมันลดช่องว่างลงมาแล้วนะครับจากตอนแรกเนี่ยแมนยูพยายามคว้าตัวมาหลายครั้งแล้วนะครับพยายามที่จะเจรจายื่นข้อเสนอมาหลายรอบนะครับประมาณ 1-2 รอบแต่ว่าก็แป๊กมาโดยตลอดนะครับซึ่งมากันว่าแมนยูเนี่ยมีการยื่นข้อเสนอเพิ่มมูลค่ากันเข้าไปครับอยู่ที่ประมาณ80ล้านยูโรนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่ารอบนี้ทางบาร์เซโลน่าก็ยินดีที่จะทำข้อตกลงดังกล่าวด้วยนะครับ ซึ่งแมนยูเนี่ยมีความกระตือรือร้นอย่างชัดเจนนะครับเรื่องของการคว้าตัวเฟรงกี้ เดยองนะครับแล้วก็กำลังเร่งรีบแหละนะครับเพราะว่าเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยมันใกล้ที่จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเร่งรีบเป็นพิเศษนะครับแมนยูเนี่ยมีการลองที่จะยื่นข้อเสนอมาแล้ว2รอบนะครับแล้วก็โดนบอกปัดไป ทั้งในราคา 60 ล้านยูโรนะครับ 70 ล้านยูโรนะฮะแล้วก็โดนบอกปัดไป 2 รอบ แล้วก็รอบที่3เนี่ยตามรายงานจากสื่ออังกฤษณตอนนี้แล้วก็สื่อสเปนที่มีรายงานกันออกมาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับก็มีรายงานตรงกันว่ารอบที่3เนี่ยก็อยู่ในระดับ 80 ล้านยูโรนะครับนะก็น่าจะเป็นราคาที่ใกล้เคียงกับที่บาร์เซโลนาต้องการมากที่สุดนะครับแล้วก็เชื่อว่ารอบเนี่ยน่าจะไม่พลาดแล้วแหละนะครับน่าจะมีการลงเอยกันได้ก็เหลือเพียงแต่เรื่องของการที่รอให้นักเตะเนี่ยตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรต่อไปหลังจากนี้นะครับก็นี่คือความคืบหน้าของแฟรงกี้เดยองนะครับที่ทางฝั่งของสื่อสเปนแล้วก็สื่ออังกฤษเนี่ยเริ่มที่จะมีการโถมข่าวกันเข้ามานะครับเรื่องความคืบหน้านะครับรอติดตามกันนะว่าจะใกล้จริงๆหรือเปล่านะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ